เอาล่ะทุกคน ออกจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารมานะ เรามาย่านอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ตรงนี้นะ ตื่นเช้ามามีของกินเพียบ อยู่ใกล้บ้านเจ๊ อยู่ใกล้บ้านมัดวีกับเปิ้ลค่ะ นี่นะ ขนมหวานละมุนอร่อยมาก แล้วก็ร้านลิ้มเหล่าโง่นะ แต่ว่ายังไม่เปิด จ้าเอ <laughs> พูดถึงอายุยืน
เจ้าถิ่นค่ะ
อ่ะ แต่ลิ้มเหล่าโง่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อย
มัดวีนะคะ
มัดวีกับเจเจ
เจเจจ้า
เจเจ โอเค วันนี้เรามาหาอาหารเช้ากินกัน
ใช่
วัยเราต้องนัดกันกินมื้อเช้าละ
ย่านสามกษัตริย์ค่ะ
ใช่ โอเค ให้เจ้าถิ่นพา
ไป
ลุย ลิ้มเหล่าโง่ยังไม่เปิด
น้ำไม่เดือดอ่ะ
เนี่ยมาจอดรถรอแล้ว น้ำยังไม่เดือดไม่ เดี๋ยวมากินเป็นซุปเป็นถ้วยที่สอง
จ้า
เราต้องมีสองก๊อก
9 โมงแม่เขาเปิด 9 โมง
อ๋อ 9 โมงอ๋อ9 โมงมันสายไปอ่ะ กินร้านไหน
ก็จะมีร้าน
ข้าวมันไก่มันมีสองร้าน
อ๋อข้าวมันไก่
แม่กินร้านไหน
ข้าวมันไก่กินร้านกลางค่ะกินตั้งแต่เด็กยันแก่คือร้านกลาง
โอเคไป โอเคไป ทุกที่เรากินร้านเกียรติ
เออ อ๋อแม่
แต่วันนี้เราจะตาม
ลองความ แม่ลองตามเจ้าถิ่นดูเจ้าถิ่นเป็นร้านนี้
โอเค นี่ใช่ไหมกิจนะ
ใช่
นี่ คนเมืองเจ้าถิ่นกินแต่ร้านกิจ อ่ะ <laughs> เจ๊บอกชอบกินร้านเดียวกัน
เฮ้ยพูดดังๆได้
งั้นก็พูดดังได้ โอเค มา เอาตรงนี้ไหม
ได้ได้
นี่ฉันใส่ชุดหมูเด้งมารับหมูเด้ง
นี่ เออ เดี๋ยวนั่งเบียดกัน
หนังไก่มาจากกาดช้างเผือก
น้ำชาได้จ้ะ
อ๋อไปกาดมาแล้ว ไปกาดมาแล้ว ตื่นมาตั้งแต่ตี 5
ตื่นเช้ามาก
เราออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว เรียมไหมนะเดี๋ยวนะ
Thank you แอปเปิลยังไม่ตื่นเลย
ก็ยังว่าอยู่ว่านึกว่าจะได้เจอเปิ้ลแต่เปิ้ลไม่ตื่น ดูสิ
แล้วดูสิเก็บเสื้อไปให้พี่อาร์ต
นี่นัดเช้าได้แต่เจ๊
บอกตั้งแต่เมื่อคืนนะ เออก็ไปพักๆไปนั่ง
นี่ เราสั่งทั้งไก่ทอดและไก่ต้มนะ ก็จะมีน้ำจิ้มสองอย่าง ไหนเอาหมูเด้งมาอวดก่อน นี่ เพื่อนฉันคนนี้เป็น artist นะคะ คุณเจเจนะคะ แล้วคุณเจเจก็
แกะเลยแกะเลย
ทำงานเปเปอร์มาเช่แกะออกมาเลยตัวหนึ่ง
แม่มันไม่เหมือนกันใช่ใช่
เอาไม่มีแกะเลย อ๋อเหรอมีสองตัวเหรอ
ไม่จะให้ดูว่า
สาม
ความกริมมิกของเขา อันนี้คือมีโบ
อ๋อ เป็นโบคนละสี
ใช่ใช่
โอเค อันนี้เป็นคริสต์มาส
ใช่ใช่ใช่นี่
ก็ว่าอยู่ว่าเจทำ
หมวกใส่คริสต์มาส
แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้เอา
เป็นโบเหมือนกันจ้ะโบแดงโบฟ้า
อ๋อเหรอเขาเหลือตัวหนึ่งนะ ใครจะซื้อเอามัดวีเอา
ของวัดมีของเขา
นี่ฉันว่าแล้วฉันเว้นไว้ตัวหนึ่งฉันกะว่าจะให้เจขาย
ก็เห็นคนกันเอง ใช่ใช่ใช่ไม่พออาร์ตบอกว่าเหลือหนึ่งตัวแล้วเราก็เออเฮ้ย
มัดวีก็ถามไงว่าตัวเท่าไหร่
เออ
แล้วคิดในใจแล้ว
แล้วยังไม่ได้จ่ายเลย
เดี๋ยวมัน อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ของขวัญมอสตัวหนึ่ง
เออ
แล้วอีกสองตัว อีกสองตัวกลับอเมริกาไม่ต้องแกะ นี่หมูเด้งหมูเด้ง
ก็เลยบอกเฮ้ยทำมาสี่ตัวกันก็
นี่จ้า ใช่
อาร์ตเอาไปสามงั้นเราก็ละกันเอะ
ขาย
นี่
เออ
เพื่อนเพื่อนกันทางนั้นช่วยกันอุดหนุนกันเอง
นี่ไงอุดหนุนกันเองแต่เพื่อนเพื่อนฉันเป็นศิลปินนะคะ
น่ารักมาก
ทำงานเปเปอร์มาเช่ไหนขายหน่อยสิใช้เวลาตัวหนึ่งทำกี่วันเนี่ย
โอ้ มันเป็นขั้นตอนอาจจะมีปั้น
เป็นขั้นตอนเนาะ
มีปั้นมีถอดพิมพ์มีแปะกระดาษ
ปั้นแล้วก็ลงสีนี่
อ่า
พี่ช่วย
หมูเด้งเด้งเด้งนี่
ผูกโบก่อน
ว้าว
อุ้ยหมูสะเต๊ะอะพี่ขอหัวหอมเยอะ
น่ากินน่ากินน่ากิน
เด้งกับข้าวมันไก่
หอมแดงเยอะหน่อยนะ
เออมากินประจำใช่ไหม
ใช่
เอออย่างนี้ก็อลังการดีนี่นี่นี่
ร้านนี้ คือชอบกินร้านนี้เออ
เพราะร้านนู้นมันเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมนททอ๋อ
ใช่ใช่แต่จริงๆเขาเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ
เรากิน ใช่เรากินร้านเกียรติเพราะว่าพ่อเราชื่อเกียรติ
เออ อ๋อเออใช่เอาเคสเอาเคส
แต่เราไม่ค่อยได้กินร้านนี้แต่ร้านนี้เคยเปิดสาขาที่สันติธรรมกินอยู่
เออ เออ
ตะแวว
ชื่อกิจนี่มาแล้ว
นะ
หมูเด้งมากินข้าวมันไก่นี่ค่ะ
หมูเด้งใส่ใส่หมูด้วยนะจ๊ะ
นี่เดี๋ยวเราต้องไปใส่อินเสิร์ตภาพหมูเด้งแบบสะอาดสะอาดอีกทีนึง อันนี้มันโต๊ะกินข้าว นี่ ที่นัดกินมื้อเช้าเนี่ยเพราะว่า มารับหมูเด้งค่ะ นี่จ้าหมูเด้งเปเปอร์มาเช่นะจ๊ะเอาไปอเมริกานี่ฝีมือเพื่อนเรา
เด้งไปอเมริกา เดี๋ยว คำว่า insert
เพื่อนเราปั้นเปเปอร์มาเช่นะเดี๋ยวแปะร้านให้เป็น
สวัสดีค่ะ
เฟซบุ๊กของเจเนาะ
จ้ะ
ใครสนใจสั่งงานเปเปอร์มาเช่นะเจทำเปเปอร์มาเช่สวยๆน่ารักเยอะมากนี่
อ่า
นี่ คริสต์มาสนะจ๊ะคริสต์มาสนี่อ่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นมาเสิร์ฟแล้วปนกันนะจ๊ะวันนี้สองเรื่อง บนโต๊ะเขาจะมีนี่ให้ค่ะ พริกกระขิงสดนี่น่ากินมาก แล้วก็ไก่แล้วนะเราสั่งเป็นไก่จานเอาเป็นไก่ต้มอันนี้100 100 บาทนี่ เดี๋ยวสั่งเลือดเพิ่มดีกว่าหมูสะเต๊ะ50 บาทได้กี่ไม้
ได้10 ไม้
ได้10 ไม้ไม้ละ5 บาทนะแล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดจ้ะข้าวมันไก่ทอดเราสั่ง2 อัน แล้วแม่บอกว่าขอน้ำจิ้มสะเต๊ะเอาแตงกวาเยอะๆนี่จ้ะ
กอของประเทศ
ไปลุย
จ้าลุยจ้า
ลุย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 
ลุยลุย go go
สนุนผลงานตลอด
นี่เราสนับสนุนเพื่อนเราอุดหนุนเพื่อนไปแจกเพื่อน
เจ
เก้า
แบงค์
นี่
ขิง
มหกรรมเติมพริกกับ นี่ก่อนแม่เอาเดี๋ยวแม่ตักเองแล้วกัน
ค่ะ
ใครตักมัน
เขาก็ทำใหม่ๆเลยเนาะ
ใหม่ๆเลยอ่ะ ไม่แย่แย่
อ่า
ไม่แย่แย่หมูกว่า
อ่า อย่า
เฮ้ย
เหมือนรู้ว่าจะมาเนาะ
สมัยก่อนเขา สมัยก่อนเขาจะให้เป็นถ้วยเนาะ
เหมือนรู้ว่าจะมาถ่าย
โอ้ ดูสิขิงสดๆพริกสดๆนะหอมหอมสดๆสะอาดด้วยนี่ ไม่แย่ๆนะจ๊ะ ไหนแม่บอกว่าแม่มีสูตรพิเศษในการกินยังไงนะ
อ๋อ มีสูตรพิเศษในการกินค่ะกินตั้งแต่เด็กนะคะก็คือจิ้มไก่ค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ไก่ก็ไม่ค่อยชอบมีหนังเท่าไหร่
เออ
แต่จริงๆหนังมันอร่อยเนาะ
เดี๋ยวหนังกินให้ไอ <laughs> เดี๋ยวกินให้
เออ แล้วก็มากินแบบน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะค่ะ
อ๋อสูตรเจเป็นใส่อีนะเจ้า
อย่างนี้ค่ะ คือเมื่อกี้ข้าวมันไก่ต้องสั่งหมูสะเต๊ะเพื่อที่จะเอาน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนี่ยค่ะเออมากินด้วย
อ๋อ อ๋อแล้วก็แก้มกับแตงกวา
อืมใช่ใช่ใช่
อ๋อสูตรใครก็สูตรใคร
มันอร่อย สูตรไปเรื่อยสูตรไป
ต้องลองต้องลอง
อ่า
เรื่อย
เราต้องลองนะเราต้องลองตามเจ๊
มันก็หวานหวานนะแก มันก็หวานหวานนะแก
เด็กอะเนาะ
เออใช่
อ๋อเจ๊มักหวาน
แต่เราอะชอบกินกับซีอิ๊วดำ
อ๋อใช่เออนี่ไงนี่ไงเอาเจ๊ก่อนดิ
อืม
สูตรใครก็สูตรใครนี่
อืม
อร่อยใช่ไหมเจ๊ชอบหวานน้ำ
เป็นค่ะ อืม
สะเต๊ะอ่ะสูตรเจเป็นไงจ๊ะ
อืม
เจต้องมีหนังค่ะ
สูตรเจต้องมีหนัง นี่
แล้วก็นี่อ่า
แล้วเจกิน แบบมีซีอิ๊วดำปะเธอเห็นไหมแต่ละคน เรามาสูตรใครก็สูตรใครนะ
อ่าแล้ว
จะตามสูตรใครจ๊ะ
แต่อาร์ตมาก
เดี๋ยวเข้าปากก่อนไม่ต้องอายเอาอาย <laughs> ออกกล้องใหม่อาจจะอายนะจ๊ะ นี่สูตรฉันคือหิ้วหนังไก่ทอดมาด้วย <laughs> ซึ่งจริงๆไม่ควรทำ เดี๋ยวนะ สูตรเรากินยังไงดีล่ะสูตรเรากินผสม
ใช่เค็มๆหวานหวาน
สูตรเราเราจะผสมแล้วกันเราจะผสมนี่น้ำเต้าเจี้ยวเราจะใส่ ซีอิ๊วดำไปเลย มีครบรส แม่เอาหรือเปล่าซีอิ๊วดำอ๋อแม่กินน้ำสเต๊ะ
ไม่เอาแม่ ไม่กินไม่กินซีอิ๊วดำ
โอเค กินเยอะๆเลยนะไม่อิ่มเดี๋ยวสั่งเพิ่มแต่เดี๋ยวเราจะไปกินอ๋อลิ้มลองไม่ทันเนาะ
ไม่ทานแม่มีแต่ร้าน
น่าจะได้ร้านเดียว
สะอาดแม่เคยกินแล้วนี่ใช่ไหม
สะอาดสะอาดไม่ได้กินนานแล้ว
เออสะอาดเออสะอาด
งั้นเดี๋ยวไปกินสะอาดก็ได้ไปกินเย็นตาโฟเนาะ งั้นเดี๋ยวไปกินเย็นตาโฟสะอาดโอเค
ได้
ดีดีดี นี่ของเราใส่แบบสองน้ำจิ้ม
ลองลองลอง
นี่ สองน้ำจิ้ม อร่อย น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยใช่ไหมเข้มข้นนะ
อร่อย อืม กลางวันเขาจะมีกระเพาะปลาน้ำแดงด้วยนะแล้วเขาทำถ้วยต่อถ้วย อืม
เฉพาะปลาน้ำแดงด้วยต่อถ้วย
อืม
หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะไม่ติดมัน ลองจิ้มกับน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มที่เจ๊บอกว่าเจ๊ชอบ อร่อย work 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 มีหอมแดงเยอะๆนะ
จริงๆแล้วเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ ตอนเด็กๆอ่ะอืม ป้า ป้าพี่สาวพ่ออะ เขาจะเอาไว้จิ้มขนมปังปิ้ง
อ่าใช่ใช่
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่มีขนมปังย่าง
บางร้านเขาจะมาเออบางร้านเขาจะมาด้วยกัน
แม่นแม่นแม่น
ตอนเด็กเลยเนาะชอบกินอะไรหวานๆ
ข้าวก็ดีข้าวไม่มันร้านนู้นข้าวจะมัน เราชอบกินเลือดไก่
ดีชอบกินอะไรไม่เหมือนกันค่ะมาด้วยกันได้
เออ แม่ไม่กินใช่ไหมเลือดไก่
กินแต่ว่าไม่ได้ว่าแบบอืมกินได้แต่ว่าถ้ามีอย่างอื่นกินอย่างอื่นดีกว่า
แบบมัก
ต้องมาแช่น้ำซุปด้วยอาร์ต
เอาเหรอ
เลือดอ่ะ
เจเอาเลย นี่เจเขามีสูตร
ยกให้อาร์ตยกให้อาร์ต
อ๋อขอบคุณมาก
แต่ถ้าเป็นแม่แบมอ่ะ
คนบ้านนอกต้องกินใช่ไหม
เอา
เจบอกว่าให้เอาแช่เลยนะ
ข้าว
อะไรนะ
แม่แบมแบมอ่ะจะเอาน้ำซุปเทใส่ข้าวตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อเป็นข้าวต้มเป็นข้าวแช่
นะตอนเช้าอ่ะข้าวต้มแห้ง
ตอนเด็กๆอ่ะ
ลองไก่กรอบด้วยสิ
ไก่กรอบอร่อยอยู่แต่ว่า
ไก่กรอบ
น่าจะทอดไว้ตั้งแต่
ไก่กรอบมีเป็นทางเลือกมาได้ ไม่ต้องสั่งก็ได้ไก่กรอบ
เด็ด
แต่เด็กๆอาจจะชอบ
แต่กรอบจริง
กรอบแข็ง
แต่เด็กๆก็มากินได้ก่อนไปโรงเรียนเขาเปิดเช้าดี
บางทีก็ ซื้อถวายพระใส่บาตร
เมื่อกี้เราก็แวะไปวัดพระสิงห์ <laughs> ไม่ใช่ก็เรา jet lag ไงเจ
เปิดประตูบ้านไว้รอ
ยังไม่ได้นอน
อ๋อเหรอสุมาเตอร์ เนี่ย jet lag หากับข้าวกินตอนเช้าต้องมาแถวนี้ ใช่ไหม แต่วันนี้จะไม่ให้ซื้อหวานละมุนนะเพราะว่าซื้อขนมจากตลาดช้างเผือกมาฝาก จะให้กินของตลาดบ้าง ร้านคุณป้าเจ้าประจำเรา มาฝากสองบ้านเลย
มาหาเพื่อนมีอะไรติดไม้ติดมือมาตลอดเลยแล้วจะให้ผอมได้ไงเนี่ย ไม่ผอมละ
เรื่องผอมไว้ทีหลัง เรื่องผอมไว้วันพุก รู้จักไหมวันพุก วันพุกคือวันพรุ่งนี้ เหลือแต่แค่นี้แล้วเหลือแต่ซากแล้วนี่
ดูสิคะคนอเมริกามาเลี้ยงคนเชียงใหม่นะคะ
นะถ่ายออก YouTube ไม่เลี้ยงได้ยังไงใช่ไหมเราก็ต้องเลี้ยง ต้องขอบคุณที่พามากิน ยังไม่จบเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่ง นี่จะให้ดูว่ากินหมดนะ แต่เมื่อกี้เรา
จริงอร่อยจริง
เพื่อนเก่าเราเจอกันเราก็เลยเมาส์สเพเหระเราก็เลยตัดออก นี่หมดเกลี้ยง ทอดก็หมดนะ พาชมร้านหน่อยนะ อร่อยค่ะขอบคุณนะคะ นี่มาแอบดูสับไก่หน่อย อร่อยค่ะอ๋อเราลืมสั่งเครื่องใน เราลืมสั่งเครื่องในนะทุกคน นี่นะคะ ร้านกริดโอชานะจ๊ะ มัดวีให้กินร้านนี้เราเชื่อมัดวี คนแถวนี้กินร้านนี้กันนะจ๊ะ โอเคไหม ไป ก๊อกสองสะอาด
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ซื้อให้คุณตา
อ๋อเหรอก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ซื้อให้คุณตาประจำก็ร้านนี้
ใช่
อ้าวแต่วันนี้เราจะไม่ได้กิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ก็อร่อย คุณตากิน มัดวีซื้อไปตักบาตรคุณตาประจำเลย นี่นะคะ นี่คือข้างหน้าตรงนู้นคืออนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นี่ร้านมาเป็นแถวเลย แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งร้านดังนะจ๊ะเกียรติโอชา แต่เราจะไปกินน้ำซุปกันนะ ร้านนี้ก็ดัง ไอติมน้ำมะพร้าว ไอติมมะพร้าวน้ำหอม เจ้าแรกในประเทศ คือร้านนี้ เดี๋ยวมากิน ไม่รู้มาหรือยังไอติม แต่เราจะไปกินน้ำซุปกันก่อน เพราะว่า ลิ้มเหล่าโง่ยังไม่พร้อมนะคะ เราจะกินร้านสะอาดแทน นี่ก็ร้านโปรดเรา เราชอบลูกชิ้นกุ้ง นี่สะอาดสมชื่อ ไป มาเจ ก๊อกสองกัน มีของหวานด้วยจ้า มีเมนูเขานะ เกี๊ยวปลาเส้นปลาสายฝน และปลากระพงสดลวกจิ้ม เอาทุกอย่างเลย พี่เอาเย็นตาโฟต้มยำทรงเครื่อง
เส้นอะไรแม่
เส้นปลาได้ไหมคะ
เส้นปลาได้
เออ เส้นปลา
เหล่าโฟต้มยำ
นี่ เหล่าโฟต้มยำ เจ
เหล่าโฟต้มยำ
เจ้า
เอาลวกจิ้มมาด้วย
เอออันนี้แหละ
ลวกจิ้มน้ำจิ้มสุกี้
เอาชุดธรรมดาแล้วมีชุดพิเศษ
เอาชุดพิเศษค่ะ โอ้ยเขามีเล้งด้วยนะ
เล้งแซ่บก็มี
มีเล้งแซ่บด้วย กินข้าวมันไก่มาแล้ว วันนี้เอาชามะนาวค่ะ
มะนาวใบบัวบก
วันนี้ร้านข้าวมันไก่เงียบเนาะ หมดลอยกระทงแล้ว
อ๋อพอดีอะเนาะจะได้ไม่เหนื่อย
แต่คนโบราณโบราณคนเก่าคนแก่เขาจะกินร้านกลาง
ร้านกลางคือ
ร้านกลาง
อังกฤษ
อ๋อเขาเรียกร้านกลาง
ใช่ร้านกลาง คือเมื่อก่อนอาจจะมีร้านข้าวมันไก่สามร้าน มีร้านตรงหัวมุม
ใช่
ชื่อสิริชัยพี่แอร์ไปแล้วเพราะว่าเขาหมดสัญญา เขาหมดสัญญาอันนั้นเขาเป็นลักษณะเซ้งตรงหัวมุมเลยชื่อสิริชัยข้าวมันไก่แล้วตอนหลังเป็นรสละมุน
ตัวจริง
หวานละมุนเขามาเทค ตึกเซ้งร้านไปก็เป็นรสละมุนแทน
ตัวจริงเขาเล่าให้ฟังเมื่อก่อนมันมีสามร้าน
ใช่
ร้านแรกชื่ออะไรนะ
ร้านสิริชัย
สิริชัยเออสิริชัย
ค่ะแต่ว่าสิริชัยเนี่ยมาตอน ประมาณปี
เป็นโอเลี้ยงอะโอเลี้ยงเหรอ
เจ้า
441มั้งเออ ก็คือเราโตแล้ว เออ แต่ว่าร้านกิจกับร้านเกียรติเนี่ยคืออยู่มาตั้งแต่ก่อนเราเกิดแล้ว
เป็นพี่น้องกัน
ใช่ มีสิริชัยแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นกรีดแล้วก็ ตรงเนี้ยเออข้างซอยก็เป็นร้านเกียรติเออ
ลูกสาวเป็นพี่ดาราเรา
มาแล้วครับ
ร้านร้านไหนอ๋อเหรอไม่รู้
เกียรติ
อ๋อเหรอ
เป็นพี่โรงเรียนดาราเรา
เออแล้วเวลา
อ๋อเหรอ
เออทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ใคร
เจกับเรานี่ตั้งแต่โรงเรียนดาราเหรอ
ตรงนั้นแหละ
เออ
เจ้า
อยู่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องห้า
อ๋อเราอยู่ห้อง8 เราก็ว่า
เราอยู่คนละชั้นไง
เออเราไม่รู้แล้วเนี่ยลืมไปเลยว่าเจก็เด็กดารา
ไอ้
วะ
ห้องแรกๆเนาะ
นี่เพื่อนกันตั้งแต่สมัยนักเรียนสรุปแล้ว
ตั้งแต่ประถมโรงเรียนประถม
โรงเรียนดาราคือโรงเรียนประถม
ต้องไปเช็คกับคนอื่นก่อนว่าฉันอยู่ห้องอะไรวะฉันจำไม่ได้
ใช่ นั่นเขาทำร้านสะอาดสมชื่อเลยทำร้านเป็นสีขาวทั้งร้านแล้วก็เสิร์ฟชามเป็นชามเกาหลีทำให้ทันสมัยนะ
เมื่อก่อนเป็นสีฟ้า
พ่อค้าก็วัยรุ่นขึ้นเยอะ
ร้านสะอาดเออร้าน
เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายหน้าหม้อ แต่ร้านนี้ก็เก่าแก่ใช่ไหมมัดวีก็กินมานานเนาะ
เก่าแก่เก่าแก่ ใช่ร้านสะอาดต้องไม่มีสระอะใช่
แล้วก็เส้นปลา นี่ร้านสะอาดไม่มีสระอะ
ใช่
สะอาดของแท้ไม่มีสระอะ
ร้านนี้มาก่อนลิ้มเหล่าหมู ลิ้มเหล่าหมูมาทีหลัง
ใช่ แต่ลิ้มหลงหมูเป็นติดดาว
ใช่ อ้าว
เย็นตาโฟ
โอ้ยแม่ถ้วยอลังเหมือนฮ่องเต้เลย <laughs> ถวายบังคมพะยะค่ะ
ตายตายถวายบังคม นี่เส้นปลาจ้า
ใหญ่มาก
สายคีโตกินเส้นปลานะ นี่ถวายบังคม เจ๊บอกถวายบังคมเจ๊ไม่ยอมสั่งอ่ะ
เดี๋ยวลวกจิ้มจ้ะ
นี่ ใหญ่แค่ไหนเทียบกับหน้านี่
ขอตะเกียบ
นี่น่ากินนี่อันนี้ลวกจิ้มลวกจิ้มลวกจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ น่ากินนะ นี่ทุกคน จัดไป
ขอบคุณครับ
แม่ชอบกินลูกชิ้นกุ้ง
โอ้ยตายเอามาอะไรเนี่ย
ลูกชิ้นกุ้งให้
อ๋อ
ขอบคุณมาก
ไม่กิน
พอนะไม่
รู้
จ้า
ต้องแล้วพอแล้ว
ใจรู้ใจ
ไม่ใช่หรอกผลักภาระ
ใช่
เรารู้มันวีผลักภาระ
อิ่มข้าวมันไก่มาเลย
เป็นคิดถึงเพื่อนรักเพื่อนจริงๆแล้วอิ่ม
จ้ะ
นะ
ดีใจได้เจอเพื่อนๆนะนี่
นี่ก็อันนี้
อายุ วัยเราแล้วนัดกันกินเบรคฟาสต์จ้ะ
อิ่มไปถึงเย็น
ใช่ไหม
ทำเขาเรียกพุทธศิลป์เนาะงาน
อ่า
เหมือนเพื่อนเราทางใต้
ถ้วยลึกมากเลยอ่ะ 120 บาท
อันนั้นก็พุทธศิลป์เหมือนกัน
จุกๆแต่นี่เรากินมาแล้วหลายร้าน2 ร้าน
เวลามีอะไรที่วัดก็ไปฮอมเปิ้ลฮอมแหงเนาะ
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย อร่อยมากชิมน้ำซุปหน่อยไหม ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ผัดไม่ผัด
ชิมชิมชิม ชิมได้ถ้าไม่รังเกียจ
ชิมได้
มัดวีชิม
ไม่เคยสั่ง
จะได้สั่งไง
อะไรนะแม่
เย็นตาโฟต้มยำทรงเครื่อง
มีปลา
คือต้มยำก็คือต้มยำไง
อืม
เย็นตาโฟก็คือเย็นตาโฟไม่เคยสั่งผสมกัน
ใช่
อันนี้แซ่บด้วยนะ
ไม่แสบเกินไป กำลังดีเจกินเลยเนี่ยลูกจิ้มมันมีเหมือนกัน
เจ้า
เหมือนก๋วยเตี๋ยวแคะเนาะ มีแบบเต้าหู้ เขาเรียกมังกรคาบแก้ว ถ้าตามเมนูเขียนมังกรคาบแก้วแต่ว่ามันเป็นเต้าหู้ยัดไส้ มันคือเต้าหู้แล้วก็มีไส้ อร่อย เหมือนอันเนี้ย ผักกาดอย่างก็กะหล่ำปีเหรอกะหล่ำปีสับ กะหล่ำปีสับอยู่ในหมู เราชอบลูกชิ้นกุ้ง
น่าจะทุบปลาป่ะ
ห้องน้ำเหมือนจะสะอาด
ใช้ได้อยู่แม่
อร่อยอร่อยอร่อยลูกชิ้นปลา
แล้วตัวเองก็รับน้ำแกงตอนเย็นเช้าเย็นเหมือนเดิม
เอา แต่ช่วงนี้จะเลิกข้าว
เส้นปลา
โมง แล้ว
เจ๊หยิบน้ำให้หน่อยจ้ะ
อืมมาก็
ค่ะ
แสดงว่าอร่อยใช่ไหมชอบใช่ไหม
มันไม่หวานมาก
อืม
อืม
ลูกชิ้นปลา เด้งๆเนี่ยมันมีเหมือนกันเจ
เจ้า
ลูกชิ้นอร่อยร้านเนี้ย
อืม
คนชอบ ลูกชิ้นปลาต้องมาร้านนี้
เราชอบหือกล้วย เนี่ยหือกล้วย หือกล้วยคือลูกชิ้นปลาที่เป็นเส้น แล้วก็สไลด์เป็นแผ่น คนจีนเขาเรียกหือกล้วยใช่ป่ะ
อันนี้แบบต้มอันนี้แบบทอด
อืม อืมแม่นแม่นแม่นนี่ไง ไหนชุบที่แบบต้มแบบทอด อันนี้แบบต้ม อืม หือกล้วยแล้วอันนั้นไปทอด
อันนี้แบบทอด
แต่ก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนเด็กไม่กินนะ
อร่อย
เพราะ
เหม็นคาว
รู้สึกเออมันไม่ถูกปากมันอะไรเพิ่งมากินตอนโต
เป็น เด็กเด็ก เด็กจะชอบหมูเนาะ
น่าจะเพิ่งมากินตอนอยู่มหาลัยด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
อืม
มันเป็นแบบค่อนข้างสุขภาพเนาะ
ใช่ใช่
อามันมีคนละเซต ด้วยกัน
ผักบุ้งเยอะมาก
แม่เดี๋ยวขอช้อนก่อน
แต่ของมัดวีเป็นผักอย่างไงผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้วแม่เออแต่ผักกาดแก้วมันต้องกินกับกินแบบแห้งอ่ะ
อืม
เออ
กรอบ
กรอบ
เพราะใช่ใช่
กรอบ เราชอบกินผักกาดแก้วใส่ต้มมาม่านะ
เหรอ
กรอบกรอบมันแปลกๆแต่มันอร่อยดี
เดี๋ยวพอมันยมแล้วมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
รสชาติจะออกจีนๆอ่ะ
ๆซุปใสๆนะ
เนาะซุปใสๆเชงเชง
เราชอบโอเลี้ยงนะมันแบบ
ใช่เราไม่รู้
กินแล้วมันนึกถึงตอนเด็ก
คือไม่รู้ว่าเจ้าไหนทำร้านเนี้ยทำ เขาทำเองหรือเปล่าวะ
แม่ไม่ได้เขย่าขวด
อืม
ๆกลมๆยี่ห้อกลมๆกลมกล่อมดูสิบอกเขาบอกกลมกลมเขาบอกกลมกล่อม
เขาทำเองหรือเปล่า
กลมกล่อม อ๋อนี่ไงของเราก็มี นี่อันนี้เป็นแบบลวก
แล้วรุ่นผมมาปีไหนเนี่ย
ร้านสะอาดไม่มีสระอะนะ นี่ 44 ปีสะอาด 110 ปีง่วนเชียง โอ้โห อยู่คู่กันมา ตอนนี้เป็นรุ่นหลานแล้วนะคะนี่ เจเขาเจาะแจอยู่กับคุณหลาน เป็นหลานทำแล้วใช่ไหมตอนนี้นี่
ลูกรุ่นหลานละ
ผมก็30กว่าแล้วตอนนี้
เออ เออเออ 50แล้วไง
ร้านเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่นะ 44 ปีมากินกันได้ ร้านสะอาด เดี๋ยวจะพาไปดูหม้อ อร่อย น้ำซุปอร่อย กินหมดเกลี้ยงเลยนี่เห็นไหม
อาจจะช่วยถือไหมแก
ไม่เป็นไรจ้ะ
มา
เฮ้ยไว้ทำไมชิ้นหนึ่งเจ
อ่ะไป
ตีเลย <laughs> นี่กินเกลี้ยง ไปแอบดูหม้อก๋วยเตี๋ยวเขาหน่อย ขอบคุณนะคะเจ มือนี้เจเลี้ยง นี่อุ้ยเขามีน้ำรากบัวว่ะไม่เห็น ชอบกินน้ำรากบัว
น้ำผลไม้สกัดเย็นก็มีครับไม่ใส่น้ำตาลไม่ผสม
โอ้นี่ไงสกัดเย็น น้ำก็ทำเองเดี๋ยวนะถ่ายหม้อก่อน นี่สะอาดสมชื่อจ้า หม้อซุปเบ้อเร่อเลยโอน มากินนะ แถวนี้ไม่ได้มีแต่ข้าวมันไก่นะคะ นี่ผลไม้สกัดเย็น ไม่หวาน บำรุงเลือด <coughs> เอาแอปเปิลบีทรูทนี่เบอร์5สกัดเย็นแอปเปิลบีทรูทดูแลหัวใจ
อ๋อ ดูแลหัวใจ
ฉันต้องบำรุงหัวใจฉันหน่อย
โอ้มีหลายสูตรเออ
น้ำทำเอง
อันแน่มีกล่องสุ่มด้วย
เมื่อกี้แม่บอกว่าอันนี้อร่อยใช่ไหมบัวบกกับโอเลี้ยง
ใช่ บัวโบก
นี่ค่ะ
เอาสูตรอะไรนะครับหัวใจนะ
หัวใจค่ะ จริงๆมันต้องมีสุรารี่ด้วยเนาะ นี่ร้านชื่อกลมกล่อมนะ อ๋อเขามีนี่มีกล่องสุ่มด้วย นี่ตรงนี้เขาขายของหวาน นี่จ้ะสะอาดสะอ้านโอ้ยทับทิมกรอบน่ากิน เดี๋ยวคราวหน้าต้องมากินจุกๆ
กล่องสุ่มที่ไม่สุ่ม
แม่จะพาไปดูร้านกาแฟใหม่ใช่ไหม ให้เจ้าถิ่นพานำ
อ๋อ เป็นร้านกาแฟมินิมอลค่ะซึ่งมีสาขาเยอะมากในเชียงใหม่น่าจะเป็น
อ๋อเหรอ
โอ้10-20 สาขาแล้วมั้ง
เป็นธุรกิจใหม่เหรอ
ไม่คือร้านกาแฟแม่
Minimal Coffee
คือกาแฟเขาถูกดี
โอเค 45 บาท
ราคาย่อมเยา ถูกใช่
เป็นกาแฟเชียงใหม่หรือเปล่า
ใช่ใช่
อ้าวคอนเซปต์ใหม่นะจ๊ะมินิมอล นี่จ้ะแม่แนะนำ
กาแฟธรรมดานี่แหละ
อุปกรณ์
ตัวเองกินกาแฟ ดำไหมเหรอ เป็นกาแฟ
อ่ะ โรนี้ ไอติมมาแล้ว กิน
ไอติมมายังจ้า
นี่ไงถังมาแล้ว นี่ไง หนึ่งแก้วแบ่งกันก็ได้นะ <laughs> ขนม
ขนมเหรียญสลึง
ใช่ ร้านนี้เขาจะเป็นอะไรนะมะพร้าวน้ำหอม
คือเราเรื่องของ
บัตเตอร์ไอติมกะทินะ ต้องกินต้องกินนี่ หนึ่งแก้วเอาเปล่า หาแก้วเดียวค่ะ นี่ไงเจจะเลี้ยง เอาสามช้อนสามคัน นี่ เชียงใหม่แต่เช้ามีทัวร์ สามล้อจ้า
ไอ้นะอีกแก้วนึงเอาอีกแก้วนึงเอา
สองจ้าสอง
งั้นสองแก้ว
กินกับฉันก็ได้
นี่ใส่เนื้อมะพร้าวให้ด้วยตุ้มๆ
ที่เดียวในเชียงใหม่ค่ะขายมาหลายสิบปีแล้ว
นี่ค่ะ
ใครมาต้อง
หนูก็กินประจำน้องกับคนเชียงใหม่เนี่ย
กินตั้งแต่อยู่มัธยม
เนี่ยบ้านอยู่นี่บดาย
วันหนึ่งค่ะเพื่อนหนูอะอยู่โรงเรียนแล้วมันอยากกินไอ้แต้ม
ต้องซื้อไปให้กินเหรอ
ต้องอาศัยลุงยักษ์อะมาซื้อใส่กระติกไปให้ที่โรงเรียน
ไม่เวอร์เลย
เท่าไหร่
ไม่เวอร์เลย
แก้วละ60 บาทค่ะ
นะเอานี่เจ
ซาวบาทมันก็จะ
มีเจ้านี่ไงแบงค์ซาว
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ขอบ
ขอบคุณค่ะนี่น่ากินไหมน่ากินไหมทุกคน แม่ละเจ้ากินตั้งแต่ละอ่อนแล้วแม่
15 บาทมั้ง
ใช่ค่ะ
เนาะ
ตอนเด็ก
โลละ10 บาท
ใช่10 15 บาท
ดูดไม่ขึ้นนะ
อยู่โรงเรียน
และแก้วใหญ่กว่าเมื่อก่อนหน่อย
อยู่โรงเรียนมึง
ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนแว้นออกมาซื้อ
หอม เจ้าแรกในเชียงใหม่อันนี้ของจริงเอาชน
ของเราสีเหลือง
เรากินแล้วหลายหลายรอบ
มันเป็นเกรด
ลุงยักษ์เป็นคนขับรถของที่บ้านไง เขาก็เลยต้องซื้อใส่กระติกไปให้ที่โรงเรียน
ของหวานปิดท้าย จัดจ้านในย่านนี้ เขาเรียกย่านอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะ มากันได้นะทุกคนกินให้ครบสูตร ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนๆมาด้วย
คล้ายๆ
ใช่
เชอร์เบตเป็นน้ำแข็ง
ใช่ใช่ใช่ เป็นเกล็ดน้ำมะพร้าว ไม่ใช่กะทินะ เป็นน้ำมะพร้าว ย่อย
กินมะพร้าวไปด้วย
นี่อุดหนุนหมูฝอยเขาด้วยนี่
อร่อย
พี่เขาบอกว่าใช้ซีอิ๊วดี
ก็อร่อย
แม่บอกกล้วยฉาบอร่อย ไหนนี่หรอ ใช่นี่กล้วยกรอบ นี่เป็นกล้วยกรอบ กล้วยกรอบเบรกแตกเหรอ อุ้ยอันนี้รสหวาน
อีนาชอบ
อันนี้ค่ะหมูฝอยถ้าชอบกรอบเอาเข้าตู้เย็นนะคะช่องธรรมดาจะกรอบขึ้นขอบคุณค่ะ
อ๋อแช่ตู้เย็น
ใช่ค่ะช่องธรรมดาเขาจะกรอบขึ้นค่ะ
โอเค
สไตล์ฮ่องกงไม่ใส่ชูรสค่ะเด็กทานได้คนเฒ่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ ไปขอบคุณเจ๊นะ วันนี้เจ๊พาเที่ยว ขอบคุณเจด้วยที่ร่วมวงไป
ขอบคุณเจ้าภาพ
โอเค ลากันไปก่อนนะคะ ย่านสามกษัตริย์เชียงใหม่นะ ตื่นเช้ามามากินได้เลยทั้งซอยนี่ แม่ค้าพ่อค้าน่ารักทั้งซอยนะจ๊ะ
ใช่
โอเค สวัสดีเชียงใหม่ บ๊ายบาย
คราวที่แล้วก็ซื้อไปให้
นี่คือขาโคช้างน้อยเปิดแล้วนะ ไม่มีพุงใส่แล้วอะเดี๋ยวไว้ต้องมาเก็บกันใหม่
แม่เรา
นี่จ้ะ
แม่เอามา
แบบพร้อมทานไหมคะ
เพราะไม่ค่ะ เอาใส่ถุงกลับบ้าน
เอารวมทุกอย่างไหม
รวมทุกอย่างค่ะ คือป้าสวยน่าจะชอบ
ใช่เคยซื้อไปแม่
ใช่ไหมเออ นี่ ของที่มันวีซื้อไปให้บ้านเราประจำบ่ได้ไปไหนแล้วบ่เฮ้ย นี่น่ากินมากทอดใหม่ๆ น้ำมันใสๆน้ำจิ้มน่ากิน โอเค ซื้อกลับบ้านไปฝากป้า